เสียงบอกเล่าจากผู้ผ่าตัดจริง อาการหลังทำมันเป็นอย่างนี้ ผ่าตัดถุงใต้ตาไร้รอยแผลเป็น
ตึงๆวันแรกนะคะอืมแต่วันที่สองมันก็
ตึงๆเฉยๆ อืม
มันรู้สึกเคืองเคืองอะมันไม่ได้เจ็บซะทีเดียวอะ
เครื่อง อืมแค่รู้สึกไม่สบายตา
อ่าฮะ ใช่ค่ะอ่า
อ่า โอเค
ทีนี้วันที่สามมันก็เริ่มแบบ
อืม
ไม่มีอะไรละเหมือนปกติเฉยๆ
เฉยๆแล้ว อ๋อ
อืม
ว่าไม่ได้ต้องทานยาแก้ปวดอะไรเนาะ
อืมกลับไปก็ไม่ได้ทานไม่รู้สึกปวดไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
ประคบเย็นอย่างเดียว
ใช่
อ่า แต่ว่าตอนนี้มันก็จะยังมีความแบบบวมช้ำตุ่ยเล็กๆอะไรของมันอยู่นะคะ คือมันจะไม่ได้เหมือนแบบว่าลาบลงไปซะทีเดียวเนาะ ก็ต้องใช้เวลาให้มันแบบยุบเข้าที่สักหน่อย
นี่บวมเหรอคะแบบรู้สึกว่าแบบมันก็เข้าที่แล้วนะเออเฉยๆแล้วยังแบบว่าแบบคนทักว่าเอ้ยสวยขึ้นแบบว่าดูหน้าเด็กลงแบบเออ
ค่ะ เฉยๆแล้วใช่ปะ อ่าเออคือถ้าเทียบกับbefore ของคุณจุ๋มอ่ะ
นะคะ
มันตุ๋ยเยอะไงพอทีเนี้ยมันก็เลยดูลาบลง
ใช่พอทีนี้เรามาตัดปุ๊บเออคนก็ทักว่าหน้าเด็กขึ้นเออใช่
หน้าเด็กขึ้นใช่ไหมเออมันดูสดใสเนาะ